สวัสดีครับ ผมโน้ตอมูเลต99 นะครับ วันนี้เรามา แนะนำวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นรุ่น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นมหาเวสทรัพย์นับล้านนะครับ ซึ่งเพิ่งออกมาเมื่อมีนา 65 นี่เองนะครับ เรามาดูกันว่า ความสวยงามนะครับ พุทธศิลป์นะครับ พุทธคุณนะครับ ที่ควรค่าแก่การเก็บรัก เก็บ เช่าหาบูชานะครับ เช่าหาบูชานะครับ แล้วก็มาดูเนื้อต่างๆนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ของ รุ่นมหาเวสทรัพย์นับล้านนะครับ ก็จะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะครับ เป็นกล่องสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวอักษรสีทองนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณมหาเวสทรัพย์นับล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ เรา มาทราบ ประวัติการสร้างกันก่อนนะครับ โดย รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ทางทีมงานของยุทธเมืองชนนะครับ ของยุทธเมืองชนนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ ก็จะเป็น เหรียญแบบนี้เลยนะครับ โดยเหรียญ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีการปลุกเสกอยู่ 3 วาระนะครับ วาระแรกนะครับ วาระแรก ก็จะปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยนะครับ วัดมาบตาพุธนะครับ จังหวัดระยองนะครับ วาระที่ 2 ก็จะเป็นหลวงปู่บุญมาครับ ของสำนักสงฆ์นะครับ เขาแก้วทองนะครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับ ส่วนวาระที่3นะครับ ก็จะเป็นปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกรรมโม แห่งวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ปลุกเสกวันนั้นแล้วก็รับพระในวันที่ 24 มีนา 65 ที่ผ่านมานะครับ เป็นต้นมานะครับ โดยมีการจัดสร้าง เป็น เนื้อต่างๆนะครับมีทั้งหมด150 ลังนะครับ150 ลังนะครับปลุกเสก3วาระนะครับมีพิธีชัดเจนนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเนื้อนะครับในรายการลังก็จะมี เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับเงินลงยานะครับ เนื้อนวะนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้อ4กษัตริย์3กษัตริย์2กษัตริย์นะครับ รายการที่7ก็จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะอย่างที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับนี่ด้านหลังนะครับก็เป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่สวยงามนะครับด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อพัดนะครับ เนื้อต่อไปก็จะเป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับเนื้อปอกลูกปืน เนื้อต่อไปก็จะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองแดง แล้วก็เนื้อถัดไปก็เป็นกระไหลทองนะครับกระไหลเงินนะครับกระไหลนาคนะครับ แล้วก็จะมีรายการพิเศษด้วยนะครับก็เป็น เนื้อไทเทเนียมลงยานะครับซึ่งผมยังไม่เคยได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้มารีวิว แกะกล่องแนะนำนะครับพระรุ่นนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับมหาเวสทรัพย์นับล้านนะครับ สำหรับที่ผมถืออยู่นี่ก็จะเป็นเนื้อ ปีกเครื่องบินนะครับเนื้อปีกเครื่องบิน ก็จะมีความเบานะครับความเบาเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ สวยไหมครับ ก็ ว่า เป็นพระรุ่นหนึ่งซึ่งลงยาได้สวยงามนะผมชอบมากๆนะครับ ผมก็ได้แบ่งปันได้รับการแบ่งปันมาทั้งหมด20กว่าเหรียญนะครับ20กว่าเหรียญ เราก็มาไล่ดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีกเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เรามาลองส่องดูนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มหาเวสนะครับทรัพย์นับล้านนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ2565นะครับ เลขโค้ดก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงเลขพศนะครับ ก็จะ มีเหรียญถ้าเป็นเหรียญลงยานี่ก็จะ มองโค้ดยากนิดหนึ่งนะครับเลขนี้ก็จะเป็นเลข245นะครับ245รายละเอียดของการจัดสร้างนะครับองค์พระนะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็มีความชัดเจนนะครับนี่ครับ หน้าหลวงพ่อพัดนะครับ ชัดเจนนะครับ การลงยาก็ปราณีตนะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ อันนี้เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ปีกเครื่องบิน ถัดมาจะให้ดูหลายๆแบบนะครับไปอย่างไวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อปีกเครื่องบินอีกเหมือนกันนะครับ ปีกเครื่องบิน แต่เหรียญนี้ก็จะไม่มีการลงยาข้างหลังนะครับ เป็นปีกเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็ ปีกเครื่องบินอีกเช่นกันนะครับเนื้อปีกเครื่องบิน อีกเช่นกัน ไปวางข้างบนเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ ความสวยงามนะครับ มีหลายสีนะครับลงยาหลายสีนะ อันนี้ก็ อีกเหรียญนึงนะครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินสีเขียวนะครับ ด้านหลังก็ไม่ได้ลงยานะครับ ราคายังอยู่ที่หลักร้อยนะครับก็หาเก็บกันได้นะครับมีความสวยงามนะครับ เหรียญนี้ครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะลงยาสวยหน่อยนะ นี่ด้านหลังผมชอบนะองค์นี้ครับนะครับลงยาที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านหลังก็สวยงามนะครับ ด้านหน้าก็สวยงามนะครับ นะครับปีกเครื่องบินนะครับ อันนี้อีกเหรียญนะครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับอันนี้จะออกสี แดงส้มนะครับแดงส้มเหลืองนะครับ ด้านหลังก็จะไม่ได้ลงยานะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ อันนี้จะลงยาด้าน ขอบเหรียญขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์นี้นะครับ อันนี้ก็เนื้อปีกเครื่องบินอีกเช่นกันนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับยัง ราคาเช่าหายัง เบาๆอยู่นะครับก็หาเก็บกันได้นะครับ พุทธศิลป์พุทธคุณนะครับใครที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อพัดนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถัดไปครับนี่อันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่เนื้อปีกเครื่องบินละ อันนี้จะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับจะเป็น หนักกว่านะครับจะหนักกว่าเยอะเลยนะครับ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินครับ เนื้อปีกเครื่องบิน น้ำหนักจะต่างกันมากนะครับ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะผมพูดผิดไปนะครับ อันนี้นะครับ เนื้อกระไหลเงินเหมือนกันนะครับ แต่ เป็นพ่นทรายนะครับพ่นทรายก็จะมีความเงาเงาหน่อยนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ กระไหลเงินกับ กระไหลเงินพ่นทรายนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ จะพ่นพอโดนแสงปุ๊บ จะพ่นเห็นไหมครับพ่นทราย มันจะมีความเงานะครับพ่นทรายนะครับ ปีกเครื่องบินนะครับกระไหลเงินไปละต่อไปมาดูกระไหลทองนะครับ เนื้อกระไหลทองบ้างนะครับ เป็นองค์นี้เลยครับเนื้อกระไหลทอง เนื้อกระไหลทองครับ เนื้อกระไหลทองครับ สวยงามครับสวยงาม อันนี้ก็ กระไหลทองอีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมถ้าใครสนใจนะครับก็เข้าไปดูที่เพจนะครับร้านพระเครื่องออนไลน์นะครับ Amulet 99นะครับ หรือนะครับเว็บไซต์นะครับ amulet99.com นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับ อันนี้ก็ กระไหลทองอีกเช่นกันนะครับกระไหลทอง ถัดไปครับ ทองเงินทองแล้วก็ต้องมีนาคครับนี่กระไหลนาคครับ กระไหลนาค เนื้อกระไหลนาคนะครับ สวยงาม นี่ก็อีกเหรียญนึงนะครับเนื้อ กระไหลนาคครับ สวยนะครับเพื่อนๆดูสิครับสวยมากเลย พระใหม่ซึ่งน่าเก็บนะครับ ได้ เดี๋ยวอีกเหรียญนะครับกะไหลนาคครับ กะไหลนาค เนื้อกะไหลนาค ถ้าเลขสวยๆนี้ก็จะมีราคาบวกขึ้นไปนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า แต่ละลังก็จะมีเนื้อแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นพระแต่ละรายการก็จะอยู่ ราคา จำนวนการสร้างก็ น่าจะอยู่ไม่เกิน1,000 เหรียญนะครับหลักร้อยร้อยกว่าเหรียญแต่ละรายการแต่ละแบบนะครับ อันนี้รุ่นไหนแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้จะเป็นเนื้อ ปอกลูกปืนนะครับซาตินนะครับปอกลูกปืนซาตินเห็นไหมครับมันจะมีความ เป็นสีซาตินนะครับ ปอกลูกปืนซาตินนะครับ ถัดไปครับ เหรียญที่18ละ อันนี้เป็นเหรียญนะครับ สัตตะซาตินนะครับสัตตะซาติน วางก่อน นี่ครับสัตตะซาตินนะครับ ถัดไปครับเหรียญที่19ครับ อันนี้ก็สัตตะซาตินนี่ครับแต่ลงยาสีส้มนะครับ ลงยาสีส้มนะครับ ถัดไปครับเหรียญที่20ครับ อันนี้ก็สัตตะซาตินอีกเช่นกันนะครับ เหรียญที่21ครับ อันนี้เป็นเหรียญนะครับ เนื้อทองแดงซาตินครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ เหรียญที่22ครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับลงยาม่วงนะครับ เหรียญที่23ครับมาดูกันนะครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ทองทิพย์ซาติน เหรียญที่24ครับนี่ เนื้อทองทิพย์ซาตินอีกเช่นกันนะครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ถัดมาครับเหรียญที่25ครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับเนื้อทองทิพย์ซาติน สุดท้ายครับสุดท้าย ก็เป็นเหรียญ เนื้อทองทิพย์ซาตินอีกเช่นกันครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มา รีวิวนะครับ แกะกล่องนะครับแนะนำวัตถุมงคลนะครับ ของรุ่นท้าวเวสสุวรรณนะครับมหาเวสทรัพย์นับล้านนะครับก็ ใครยังไม่มีนะครับก็ไปเช่าหาเก็บกันได้นะครับผมก็แบ่งปันนะครับ ราคาเบาๆนะครับทักมาได้เลยนะครับที่ เพจ Facebook นะครับร้านพระเครื่องออนไลน์นะครับ ร้านพระเครื่องออนไลน์นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอบารมีนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ จงดลบันดาลประทานพรนะครับให้ ผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับมีความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ทุกประการนะครับ วันนี้นะครับโน้ตอมูเลต99นะครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับ ใครที่ยังไม่ได้กด ไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ รบกวนนะครับเป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้ อัปเดตผลงานดีๆนะครับให้เพื่อนๆรับชมต่อไปนะครับพระใหม่พระเกจิอาจารย์นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็จะมารีวิวแกะกล่องให้ได้ชมกันนะครับ ถ้ามีอันไหนที่ผมพูดผิดไปนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโน้ต Amulet 99นะครับเว็บไซต์ amulet99.com นะครับเพจร้านพระเครื่องออนไลน์ Amulet 99นะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube Facebook นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับที่ Facebook นะครับหรือ YouTube ก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ